เอ็ม เอ็ม เอ เจเรมี่ปะทะกับอาวาซเบก สรุปให้แบบคร่าวๆก่อนเมื่อคลิปที่แล้วได้วิเคราะห์ไปว่าเจเรมี่นั้นมีความคล้ายกับแมนนี่ปาเกียว ซึ่งคิดว่า ทางฝั่งฟิลิปปินส์คงจะมีวิธีการออกหมัดที่แบบยึดปาเกียวเป็นต้นแบบหรือเปล่า ส่วนอาวาซเบกนั้น ใช้หมัดได้ดีเตะได้คล่องแคล่ว ไม่แพ้กันเลย แต่ถ้าวัดกันที่หมัดผมก็ไม่รู้นะว่าหมัดสไตล์ปาเกียวของเจเรมี่เนี่ย เทียบกับอาวาซเบกแล้วจะเป็นยังไง ถ้าวัดกันเฉพาะหมัดอย่างเดียวนะ ส่วนในไฟต์ล่าสุดอาวาซเบกเองก็สามารถที่จะ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ด้วยการนอนสู้ แต่ในขณะเดียวกันการเจอกับเจเรมี่นั้นไม่แน่ใจว่าเขาสามารถที่จะ ทำแบบเดียวกันได้ไหม เพราะเจเรมี่ครั้งที่แล้วก็เจอมวยแบบ สไตล์นอนสู้เหมือนกันพาลงพื้นแล้วทุบอ่ะแต่เจเรมี่ก็สามารถเอาชนะแบบนั้นมาได้ คือรูปร่างของคู่ต่อสู้เจเรมี่เอาไว้ง่ายนะ ทั้งบึกบึนแบบลำแขนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอ่ะ ซึ่งดูแล้วเหมาะกับการสู้ภาคพื้นมากเลย ส่วนอาวาซเบกจะเป็นรูปร่างอีกแบบหนึ่งค่อนข้างไม่ได้แบบลำแขนเบ้อเริ่มเทิ่มเหมือนนักมวยปล้ำหรืออะไรแบบนั้น แต่ก็จะมีสิ่งที่ชดเชยก็คือความเร็วของเขานั่นเอง คู่นี้พอจะ คาดการรูปเกมว่าเจเรมี่คงจะปล่อยหมัดเป็นชุด แต่ในขณะเดียวกันอาวาซเบกอาจจะอาศัยจังหวะที่ออกหมัดเป็นชุดนั้นพาลงพื้น ซึ่งการสู้ภาคพื้นผมคิดว่าอาวาซเบกอาจจะเหนือกว่า แต่ในขณะเดียวกันเจเรมี่นั้นก็เอาตัวรอดเก่งเหมือนกัน แต่คาดว่าก็ต้องทุลักทุเล แม้แต่การยืนสู้ผมคิดว่าอาวาซเบกก็การใช้หมัดดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เพราะว่าเจเรมี่ก็ออกหมัดอย่างกับปาเกียวอะแต่เชื่อว่าความเร็วของอาวาซเบกก็คงไม่แพ้กันอีกอะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงอาวาซเบกก็คงหาทางพาลงพื้น หรือแม้แต่การยืนสู้ต่อให้ไม่เหนือกว่า ก็คงไม่ด้อยกว่า เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมคิดว่าคนที่จะชนะ คืออันดับหนึ่ง สี่แสงอุสาอาวาซเบก คุณเห็นคลิปนี้ล่วงหน้าหลายวันนั่นแปลว่าคุณสมัครติดตามแล้วนะ ก็หน้าโปรไฟล์นะ